เอาแล้วเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่พอเหรอครับช่วงนี้ รองนายกต้องมาทำเองเลยเนี่ย
อ๋อเป็นโครงการเร่งด่วนครับ สาธารณสุขเขาวันนี้ไปทำการเกี่ยวกับเรื่องแจกไซเบส
อืม
ก็เลยเอาหน่วยงานของเรา ครับ เราจะมีอุปกรณ์เนี่ยติดรถอยู่ตลอดเวลา
ลอง
บ้านไหนเป็นบ้านกลุ่มเสี่ยงปุ๊บก็จะต้องรีบฉีดทันที
อ๋อแต่แต่ตอนนี้ก็ก็คือเลยต้องเอารองนายกมามาจัดการแทนเลย
นะครับ เอาลองนายกจัดการเลย เรามีทั้งภายในครับข้างในก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นะครับแต่ด้านข้างก็จะใช้เครื่องใหญ่ นะครับ ก็ฉีดข้างใน เข้าข้างในเลย สวัสดีครับวันนี้เรามาฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ ต้องการให้เชื้อไม่ให้มีสะสมอยู่ในพื้นที่ ครับ ออกค้นหาเลยครับเราสังทองและอบตในพื้นที่ นะครับในพื้นที่ออกมากำกับดูแลแล้วก็เข้ามาฉีดกันเองเลยนะครับ ช่วยตรงตรงไหน อ่ะพงช่วยครับพง เออฉีดเข้าไปเลย ฉีดในเปได้ในเปเนี่ย บ้านนู้นของเราบ้านนู้น นี่วางวางของนี่วางของได้ถ่ายรูป เออเปิดเปิด ครับวันนี้ผมได้นำคณะผู้บริหาร แล้วก็ท่านสมาชิกอบตในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบึงกาสาม เข้ามาทำการฉีดน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อ โควิด สิบเก้า โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการด่วนเนื่องจากว่าในซอยนี้มีผู้ที่ได้รับผลกระทบ ต่อปัญหาของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างหลายรายนะครับดังนั้นแล้วเป็นโครงการที่ว่าจำเป็นจะต้องเร่งด่วนนะครับเนื่องจากว่าเจ้าที่ของกองสาธารณสุขนั้นเรามีไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ได้มอบหน้าที่ให้ทางกองสาธารณสุขนั้นไปทำงานเกี่ยวกับ ด้านด้านโควิด ในพื้นที่ของตำบลบึงกาสาม นะครับหลายหมู่บ้านด้วยกันดังนั้นแล้วในหมู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมี ผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ เขารักษาพยาบาลอยู่ในศูนย์กัก พักคอยนั้นจะต้องกลับมาดังนั้นก่อนที่กลับมาแล้วเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำการฆ่าเชื้อเพื่อให้มันปลอดภัยก่อนนะครับในพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะครับ
เห็นเห็นว่า วันนี้เอารองนายกมามาฉีดเองเลยเหรอครับ
ใช่ฮะปกติแล้วถ้าเป็นโครงการเร่งด่วนเราจะมี คณะผู้บริหารและสมาชิกอบตในพื้นที่ดำเนินการเองเลย
อ๋อไม่
นะครับไม่ต้องรอถ้ารอช้ามันก็ไม่ไม่ได้นะครับรอช้าต้องเสียเวลาไปอีกวันหนึ่งมันก็อันตรายกับผู้ที่เข้ามา
อืม
เอ่อเข้ามาในบ้านนะครับจำเป็นอย่างนี้ต้องรีบเร่ง
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ซอยลุงรวยนั้น มีทั้งหมดสิบ สิบหกหลังคาเรือนนะครับก็มีผู้ที่ติดเชื้อจริงๆอยู่สามรายแต่ในขบวนสามรายนั้นก็มีการเอาไปรักษาที่ศูนย์ศูนย์พักของการดูแลของทางส่วนราชการแล้วก็ทางของพักคอยของอบต นะครับและผู้ที่อยู่ในสิบหกหลังคาเรือนนั้นก็ ให้ให้เขาอยู่พักอยู่ที่ในในในบ้านของตนนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เกิดไปเสี่ยงกับในกับบ้านคนอื่นๆเขา
เยอะไหมครับที่บุคลากรเดินกี่ละจำนวนกี่รายพอทราบไหม
ตรงนี้ประชากรประมาณร้อยกว่าคนนะร้อยกว่าคน
อ๋อครับ ครับผมขอบคุณครับ
นะครับ